สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็ ดูจากกราฟตอนนี้นะครับ Sideway ไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัจจัยหนุนเท่าไหร่ เมื่อวานวันหยุดอเมริกานะครับ วันนี้เช้ามาก็ยังเงียบนะครับ ยังไม่มีข่าวอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงเช้านะครับ อัปเดตข่าวสารนิดนึงนะครับ ก็มีแถลงการณ์นะครับเฟดสาขาชิคาโกนะครับ ตอนเช้าก็ ออกมาค่อนข้างแสดงความเห็นที่ค่อนข้างจะต่างจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ ก็ชี้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นในอนาคตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของธนาคารกลางเนี่ยมันจะมีผลต่อต้นทุนทางสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำด้วยความระมัดระวังนั่นเองนะครับ ก็ เป็น หนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ยังเสียงแตกอยู่นะครับ ก็บอกว่าเฟดยัง อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ก็ต้องคิดดีๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่วันพุธ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ไฟเขียวเต็มที่เลยเฟดต้องขึ้นแล้วนะครับ ทองลง ห้าสิบ เหรียญนะครับ ปรากฏมาวันนี้นะครับ พูดว่ายังไม่ค่อยพร้อม แต่ว่าทองไม่ไปไหนนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็แนวโน้มไปทางที่ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ที่ ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ล่าสุด Fed Fund Rate Future นะครับ ของงวดเดือนธันวาคมนะครับ มีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ย นะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ข้อมูลข้อมูลจาก Bloomberg นะครับ ในขณะที่ของ ซี เอ็ม อี นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เยอะขึ้นมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราวๆประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จาก หกสิบ ขึ้นมาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเยอะขึ้นนะครับ ก็มีแววแล้วนะครับ ว่าสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ กราฟของเราเนี่ยก็ Sideway นะครับ อย่างที่บอกไปยังไม่มีแรงหนุนนะครับ ผมก็มองว่าราคาน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างไรก็ดีตอนเช้าราคาลงมาทำ low ที่ หนึ่งสองห้าหก นะครับ ก็ถ้ายังไม่หลุดมันก็คงจะเด้งอยู่ในกรอบนี้ลงไปก่อนนะครับ แตะลงมา หนึ่งสองห้าหก ก็อาจจะเด้งขึ้นมานะครับ ไฮสุดนะครับที่ราคาไปถึงนะครับ ตั้งแต่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งสองหกสี่ นั่นเองนะครับ ก็อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ ก็จนกว่าที่จะมีข่าวหรืออะไรมากระตุ้นนะครับ สำหรับกรอบที่กว้างขึ้นนะครับ ก็คงจะมองเป็นกรอบสีแดงนะครับ ก็น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองหกสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ถ้าราคายังไม่หลุดโล หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเทรดอยู่ในกรอบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ จนกว่าที่ จะมีการ กระตุ้นจากแรงซื้อแรงขายของนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาในตลาดนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นจุดวัดใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าตอนนี้มองขึ้นก็คงจะเป็นการมองขึ้นที่ rebound เพื่อลงต่อก่อนนะครับ ก็ถ้าดูจากเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ถ้าราคายังอยู่แถวๆนี้ก็คงจะปรับลงมาอย่างนี้เรื่อยๆ ตามเส้นสีแดงที่ผมลากเองอย่างนี้นะครับ ถ้าราคา sideway นะครับ ถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นนะครับ อาจจะชนแถวๆ หนึ่งสองเจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ถึง หนึ่งสองแปด เอ็กซ์ นะครับ ก่อนที่จะลงต่อนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองสำหรับภาพระยะสั้นนะครับ ตราบใดที่มันยังไม่ผ่าน หนึ่งสองแปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นแรงนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวที่สูงขึ้นอย่าง หนึ่งสอง เก้า เอ็กซ์ นะครับ ถึง หนึ่งพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่ผ่านแนวพวกนี้นะครับ ผมก็มองว่าตอนนี้ฝั่งขา short ได้เปรียบกว่าอย่างเห็นๆนะครับ ก็ short เนี่ยมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะครับสำหรับตอนที่มันขึ้นไป test แล้วไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับเช้านี้เราก็คงได้แค่เก็งกำไรระยะสั้นนะครับสำหรับนักลงทุนที่เล่นสั้นได้ก็เล่นในกรอบสีน้ำเงินนะครับ หนึ่งสองห้าหก หนึ่งสองหกสี่ นะครับ ไม่หลุดก็เทรดกันในกรอบนี้นะครับ แต่อาจจะใช้เวลานะครับ ส่วนนักลงทุนระยะยาวนะครับ รอช้อปปิ้งนะครับ ราคาไม่หลุด หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ซื้อเก็บเข้าพอร์ตสักหน่อยนะครับ เผื่อลุ้น rebound ได้เยอะนะครับ หนึ่งสองเจ็ด เอ็กซ์ หนึ่งสองแปด เอ็กซ์ นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ ถ้าซื้อได้แล้วไม่หลุดนะครับ โอเคครับสำหรับมุมมองวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ